สวย
มันโดนยัดปะ
เฮ้ย นี่มาเด็เอ้าเฮ้ยเฮ้ย
นี่
เฮ้ย
ร้อย ไม่ตาย เฮ้ยตาย
อยู่ไหน
อ๋อมีกล้วย ระเบิดระเบิด ทันปะวะ
อ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาละครับคลิปนี้เนี่ยจะเป็นคลิปที่ เราสองคนนะครับ ไหนคุณคุณแซคทักทายคนดูหน่อยสิ
สวัสดีครับ
อ่าวันนี้เราจะมาทำอะไรไหนไหนไหนบอกบอกบอกคนดูสิ
จำกันได้หรือเปล่า ผมผมเห็นเพื่อนผมโดนโดนเหล่าคลิปที่แล้วอ่ะ
อ่า
ผมยอมไม่ได้ผมเลยต้องมา
คลิปนี้จะมาทำอะไรบอกไปสิ
เหลาเหลาคืนนะ
อืมเหล่าชาวฟิลิปปินส์ใช่ไหม
ใช่เราจะเน้นเหลาอย่างเดียว
อืมก็เห็นแล้วเนาะว่าตอนนี้
เรามีอะไรอยู่ดู
PB รวมเซิร์ฟเวอร์กับชาวฟิลิปปินส์เอาง่ายๆเซิร์ฟไทยเราไม่ได้มีแค่คนไทยเล่นอย่างเดียวก็จะมีฟิลิปปินส์เล่นด้วย
ฟิลิปปินส์
แน่นอนว่าคลิปนี้เราจะเหล่าทั้งทีเนี่ยเรามาแบบไม่ธรรมดานะครับเรามาด้วยดาบอ่าถ้าเรียกกันทั่วไปรู้จักกันอยู่แล้วนะดาบ lightsaber เออ
มันจะมาว่องอ่ะ
นะ แต่เราเราเรียกเราสองคนเรียกมันว่ามีดหว่องนะเพราะเสียงฟันมันหว่องหว่องหว่องนะครับ
มีดว่อง มันว่องม่วงม่วง
อืมมันจะหว่องอ่ะเดี๋ยวมันจะเป็นไงเดี๋ยวไปหาห้องที่มีชาวฟิลิปปินส์ก่อนนะครับ ไปลุยกันเถอะเนี่ยพี่เฮนโนหนึ่งเออพี่เฮนโนหนึ่งคิดว่าไหวปะถ้าไหวก็กดอ่ะ
จัดไป เอาวาบีเฮดโนหนึ่งไป ไหว
เอางี้เราไม่ต้องสนเรื่องวิธีการว่าเราจะต้องแบบเฮ้ยยิงฝั่งตรงข้ามไม่ชนะ
ต้องยิงได้แต่เราต้องทำภารกิจ
เหลาไม่ได้ก็พอ อืม
คือการเหลา
ห้องนี้รู้สึกว่า น่าจะไม่ น่าจะไม่แบบว่าคงไม่เล่นกดแข่งหรอกมั้ง
ไม่รู้อะเอามา
คงไม่เล่นแบบโนโนโนเนี่ยเออ
เอา เออเอามาหมดแล้วแต่ฟิลิปปินส์ไม่ค่อยเอาแบบว่าไอ้นี่นะ
อืม ยิงยิงบ้างนะอย่าอย่าตั้งใจเหลาอย่างเดียวนะ
เออ
อุ้ยโอ้โห
กูว่ากูไม่ทันได้ยิงหรอก
โอ้โห
เฮ้ย
โดนล่างหัวคมคม
ฮะ ตรงไหน
ตรงกลางกลางฝั่งตรงข้าม หลอยมันนั่นน่ะ มันหันมาสวนด้วย เอ พี ซี ไนน์ headshot เลยอ่ะ
โยนระเบิดมา
ถ้าเล่นถ้าเล่นของเกียร์ก็จะหาว่าเราไอ้นี่ไหมเนี่ย
ไม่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 หรอก
อืม
มันคือวิถีคนต่อสู้ตะ
อืม
เฮ้ยระเบิดตะ
ชิบหายแล้วธนูนี้ธนูนี้ไม่ได้ไม่ได้มีระเบิดด้วยเดี๋ยว
อืมอืมอืม
โอ้ย โอ้ย เอ พีซี
โอ้ได้หัวเดียว
ไนน์ อีกแล้ว เอ พี ซี ไนน์ อีกแล้วโอ้ย
โอ้ตึงจัดว่ะ
อุ้ยตึงว่ะแต่เป็นเล่นไปนะ
เรายังไม่ทำภารกิจของเราเลยเนี่ย
ยังไม่ได้เหลาเลยอ่ะ
เออเหลาไม่ได้เข้ายากมาก
เดี๋ยวรอก่อน มันจะไม่มีหนทางอะไรก็ไม่ได้ป่ะจริง
มาแล้วมาแล้ว
ตรงไหน
เข้าบ้านแล้ว
อืม
เดี๋ยวดูหลังฮะ
โอเค เฮ้ย
เฮ้ยมันโยนระเบิดมาปะ
เฮ้ยระเบิด แฟดแฟด
อือหือแฟด
ปล่อยปล่อยปล่อย ระเบิดหรือเปล่า
อื้อหือ อะระวังสไนนะ
โอเคโอเคโอเค ปั๊มเลือดก่อนปั๊มเลือดก่อนดิ
อุ้ย
โอ้เยอะเนี่ยแพ็ค โอ้โหกลางมาสงคราม ใจเย็นนะไหวนะไหวไหวไหวอยู่แล้วไหวอยู่แล้วเออ ไปเล่นไปเอ้ยโอ้โหโดนปักเดียวเลยวะ โอ้โห
อุ้ยตะ ตรงกลางอะกลางบ้านเรา
โอเคโอเค แม่งกว่าจะยิง ไม่ได้ เฮ้ยเฮ้ย
เอาไงดีวะ
ใจเย็นได้อยู่ได้อยู่ โดนโดนเอบนโดน มันได้เหรอ ใครใครขึ้นไปยิงวะ ผมไม่ไหนแน่
ไปด้วย
เล่นเล่นเล่นเดฟในก็ได้
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ใจเย็นใจเย็น อืมลุมยิงขนาดเนี้ยไม่ตายได้ไงล่ะหืมเออ
นี่ ตีตื้นหน่อยตื่นหรือยังยังไม่ตื่น
เฮ้ยจะจะได้เหล่าวะไหน เล่นมาก่อนเล่นมาก่อน
โหตึงอะตึง
มันไม่มีเออมันไม่มีไม่มีโอกาสให้เหล่าเลยว่ะ ไม่ค่อยไม่ไม่ใช่คนที่ถนัดปืนปืนกลซะเลยเดี๋ยว
ความแม่นความแม่นเขาได้นะ
อืมความแม่นเขาได้มากเลย
แล้ว แล้วหลักการดีจัด
อยู่ข้างล่างหมดแน่เลย
โอ้โห อีกเก้าศูนย์ สวย อย่างนี้ต้องถอดแว่นแล้วอะ
เฮ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้โห
โคตรคม
โคตรคม เอาว่า
นี่กระสุนหรือมีดเนี่ย
อืมจะอย่างนี้ดิวะอืมอืม
อื้อหืออื้อหืออื้อหือ โอ้โหปืนนี้ด้วย
สวย
มันโดนยัดปะ
เฮ้ย นี่มาเดี๋ย
นี่อุ้ย
มาเดี๋ย
อุ้ยตาเออตาเหลาสวย มึงเห็นมันอยู่ดาวอ่ะเออนั่นแหละตาระวังปาดหัวนะ
เฮ้ยอยู่นะ เออเดี๋ยว
อืมเหลือตัวเดียวป่ะ
อืมเหลือตัวเดียวใช่ฉันน่ะเหลือตัวเดียว
ยาว
ฝั่งตรงข้ามเหลือสอง
โอ้โห ยาว
อืมหัวก็
ยาวก็ระแวง
หน้ากากเด้งไปแล้วเดี๋ยว
เออว่ะไม่ได้ใส่หน้ากาก
เรา เราไม่สนวิธีการ เราดันเลยครับ
ใช่แล้วสกอร์ก็เหลือเดียวเฮ้ย
เฮ้ย
<laughs>
เฮ้ยไม่ตายเชี่ย
นี่อะไรอ่ะ
ยิงตัวตะขา
ใส่ผ้าอะไรเนี่ย
Bomb has been planted.
อืม ตึงครับตึงจังหวะนี้ยังไงครับตะลูกซองควงมีคนกู้ได้หนึ่ง เล็กหนึ่งครับจังหวะนี้ยังไงเขาจะออกมาปาดหัวหรือไม่ ฝั่งตรงข้ามนี่คือฟิลิปปินส์ครับแล้วตะลูกซองควงอยู่ไทยแลนด์
นั่นเนี่ยนั่นเนี่ย
เอ้ยมีหลอกมีหลอกมีหลอก สวย เขาเอาเราเนี่ย
เฮ้ยเวลาได้แล้วเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย อะไรอะไรอะไร อะไร <laughs> ตอนแรกเราก็เกือบโดนกันแล้วแม่งถือคู่มาเลย
เอาว่า
ไม่ต้องชนะก็ได้ผมเหล่าก็พอ โอ้โห
ภารกิจเราแค่เหล่านะครับไม่ใช่ว่าจะมาชนะนะ
แต่ตึงนะตึงนะจริง
อืม ตึงไปอ่ะ ไม่ชอบแหละ
เฮ้ย
เฮ้ยอุ้ยอุ้ยข้าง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 
เฮ้ยอะไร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  ข้างล่างข้างล่างซักซักระวังตรงกลางนะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ซักซักตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ แม่ง mark ไม่ได้เกมนี้มัน mark ไม่ได้ เอ้า
เออ
ชิบหายแล้ว
นี่ ยาวระวังยาว อืมว่าแล้วเหรอ
อืมเนี่ย
อุ้ย เอาวะ
เฮ้ยเอาชิบหายขาแม่งขยับกูนึกว่าแม่งมาแล้ว มาแน่นอน
เอ๊ะอื้อหือหือ
อืมจ้าเอตัวเอง จ้าเอตัวเอง เฮ้ยเพื่อน
ก็กล่าว อืม
อะไรอะไร
เดี๋ยวมองบนมองมองบน
อะไร อะไร
มองบนมองบน
เฮ้ย ไม่ได้จะมองบน
นะ
ล่างหัวคมๆมาเด็เฮ้ย
เฮ้ยเอ้ยจังหวะนี้ยังไงครับ
ยิงเฉียวมาเลยสไนเขาแม่นแม่น นั่นแหละคือสิ่งที่กลัว
อยากรู้ว่าว่าจะชนะยังไง
อยากรู้
รอรอดูตอนด็อกเตอร์สเต็งบอก เออ
จะเอาเข้าคลิปดีวะเนี่ย
จะลั่นใหม่ละ
จะเอาเข้าคลิปดีวะเนี่ย
จะลิขสิทธิ์วะล่ะ
ฮะไม่จะอ่าเรียบร้อย
เฮ้ย <laughs> เลขครับเออ
มัวแต่ไปเล่นตรงหน้าต่างหลังเข้าแน่นอน
ระวัง อือหือเฮ้ย
เฮ้ยเอาว่ะเฮ้ยขอดีๆอือ
โอ้โหโอ้โหเอ้ยเอ้ย
เฮ้ยโอ้โห
โอ้ยอย่าล้มนะอย่าล้มนะ โอ้โหล้มหนึ่ง
โอ้โหแล้ว
เรียบร้อยแพ้ไปค่รับ
แต อืมแต่ เฮ้ยแต่ เอ็ม วี พี อ่ะเออ
เอาว่ะเอาว่ะ
ร้อยสี่สองโนเวอ๋อน่าจะบอกว่าเลื่อนแล้วร้อยสี่สองเฮ้ยไม่มีร้อยสี่สองแล้วเนี่ยหมดแล้วเนี่ยพิมพ์ไม่เป็นนะสื่อสารไม่เป็นนะสงสัยต้องเอาล่ามมาแล้วมั้งในวันหลังเนี่ย
อย่างนี้จะทำยังไงดีนะฮะ ทีจะเจ็ดป่ะ
ก็ไม่ได้อยากจะเล่นหรอก
เฮ้ยนี่
รู้แล้วเนี่ย
อือหือ หือ เอายิ ชอบชอบอะชอบการยิงของเขามาก
อืม
แบบว่ายิงยิงพอลูกสุนกันหมดหลบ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 ไปก่อนเลย
อุ้ยชิบหายแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อุ้ยโดนดักโดนดัก
โอ้ย ไม่ไหวว่ะทีเจ็ดเจ็ด
Yeah why you don't
โอ้โห พี เอสโนหนึ่ง
pick a first
พี เอส โนหนึ่งโนโน โน
No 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 no
ว้าวว้าวเฮ้ยต้องเอาชนะได้ละมั้งเนี่ยยากว่ะ
อืม
ยากบอกเลยยาก
ยากจังเลยอ่ะ
ฝั่งเขาตึงตัวตึงเยอะ
มีใครดูกลางวะเนี่ย
ไทยแลนด์ต้องมีตัวตึงๆมาบ้างแล้วเนี่ยโอ้โหระวัง
เพื่อนเพื่อนทำไมเพื่อนไม่ดูกลางให้หน่อยล่ะ
วู้ ได้วะได้วะ อยู่ไหนหมดอ่ะ
เพื่อนอยู่ประตูแดงสองสองคน
ตัวอยู่ไหนหมดวะเนี่ย
เรียบร้อยโดนหลังเรียบร้อย โอ้โห เรียบร้อย
โอ้โหเรียบร้อย
ตามมันเข้าไปนี่แล้วนะเข้าไป
เข้าไหน
เอ ตัวหนึ่ง เรามียาตลอดครับบอกเลยทำไม
ทำไมครับพี่มาอะไร
Why ทีมเราพิมพ์ว่า why อ่ะ Oh you are like
รอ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 เธออยู่ แม่งออกไม่ได้ตรงเนี้ย
อืม ยิงแม่งเลย อยู่ห้องแดง นี่ไง
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ย
ไม่ตาย
เฮ้ย
เฮ้ยตะ
อยู่ไหน
อ๋อมีกล้วยนั่นระเบิดระเบิด ทันปะวะ
เอา เอา เอา
อะไรวะเนี่ย
เอาต้องเป็นฝ่ายนี้นะเนี่ยที่ต้องแบบว่าเออยิงไม่แบบต้องเป็นฝ่ายนี้เนี่ยที่แบบ
ยิงไม่โดนอะไรเงี้ย
เออแพ้เนี่ยโอ้ตายตายตาย มาเข้า
อืมอืมอืมมันไปบีแล้ว
อืม
อืมอืม มันจะเอาให้ได้เลยวะ
โดน
เอาวะ
ตาย
สวย นี่
อ๋อ
ต้องเจอคู่หูซะแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยโอ้โห โอ้
ตรงไหน
โอ้ไม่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 เป็นไร
อ๋อ
กลางเหรอ
อื้อหือ
เข้าไหนเข้าไหน
กลางกลางเข้ามาทางนี้เออนั่นแหละข้างหน้าเลย
อุ้ย
กด ไอ้จอยโยแคน
อะไรคิงดากอน อ๋อจะขอเข้าแคนเหรอ
เอาละ อ่าท่านผู้ชมดูนะครับว่า ขนาดคนฟิลิปปินส์ยังขอผมเข้าแคนด้วย
เออคนฟิลิปปินส์ขอเข้าแคน ไวมากเลยเหรอ
อืมเข้ากลางไวมาก
โอเคเชื่อละ เฮ้ยโอ้โอ้เรียบร้อยตรงไหนหลุดโอ้กลางหลุดเข้าบีแล้ว
ตรงไหน
เรียบร้อยโอ้โห คือทีมเขาดีนะถ้าพูดกันตามตรงอ่ะ
ใช่ดี
คือแบบ เขา คือเซตดันเร็วมากอ่ะแบบไวนะ
อุ้ยโอ้โหอยู่ขวามือ โดน อุ้ยเดี๋ยววะเฮ้ยแบบ
นี่ นี่
ชมนิดนึงไม่ได้เลย
เอาว่ะเอาว่ะเนี่ยคนเนี้ยที่พิมพ์ว่า พี เอส โนหนึ่งเนี่ยดูดิเน
โอ้ย
่ อย่างโก้เลยว่ะ
แต่ยอมรับนะเขาตึง
อืมยอมรับว่าแม่นจริง ส่วนมากจะดันเร็ว
อ่ะช่วยด้วยตะ
ตรงไหน
ข้างในเอ ร้อย
โทษที พี เอส โนหนึ่งหลอม พี เอส โนหนึ่งเหรออุ้ย
อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยโทษเพื่อนดีกว่า
เพื่อนตกใจเลย เข้าบีแล้ว เอาไม่เต็มเลยดีกว่าปะ
Bomb has been planted.
อืม เล่นยากจริง เฮ้ย อืม เฮ้ย อืม อืม
ไหนวะ
รู้ได้ไงวะหลังกล่องเหรอเออ
อืมหลังกล้องเหรอ
ระวังซ้ายขวาเลยเออ มีอีกนะมีคนระวัง
เฮ้ยเอ้าชิบหายกดตัวทีไปกดปุ่มตัวที บ้าบอที่สุด
เอาเล่นลินเฮ้ย
เฮ้ย
โอ้
ใจเย็นใจเย็นอย่าโลกใจเย็นกูเนี่ยใจเย็นเย็น
โอ้ยอ๋อมีสามตัวว่ะ
โอ้ กดมั่วเลยเมื่อกี้ โอ้ดูดิพีเอสโนหนึ่ง เข้าเอนะระวัง ตานี้จะแพ้แล้วตานี้จะแพ้แล้ว โอ้โห ดูดิโคตรคมเอนะ ระวังนั่นด้วย
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เกือบแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย
ทำอะไรไม่ได้เลยจริง
โอเค แพ้ก็แพ้ยอมรับเขาไป
ๆอืม
ว่าแพ้จริง นี่ พี เอช โน้หนึ่ง
เยอะเลย
ที เอชอี
โอ้
ซี
มันมัน
เจ็บ
มันไม่
เจ็บบอกบอกอะไรไป
มันจะเจ็บตรงที่ ที เอช อยู่ข้างหลังชื่อกูเนี่ย
<laughs> เออสนุกสนุกขำๆอย่าไปเครียด
อืมใช่เครียด
นะแพ้ก็แพ้ไป เรามาแค่นี้เอาชนะอะไรไม่ได้อยู่แล้วถึงได้บอกไงว่าอย่าอย่าสนวิธีการชนะ <laughs> อ่ะปิดคลิปให้หน่อยจัดไป
อืม ใช่ ต้อง ก็วันนี้ต้องขอโทษท่านผู้ชมด้วยนะครับที่ทำให้เฟล เนาะ เดี๋ยวไม่เป็นไรไว้วันหลังแล้วกันเดี๋ยวจะเล่าให้ดูจริงๆเลยอันนี้พูดจริง วันนี้เพิ่งกลับมาเล่นเนาะ
<laughs>
ก็ขอขอบคุณที่รับชมบ๊ายบายจ้า
โอเค
I'm following your lead, I'm following the feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling.